น้ำท่วม ให้หน้าแล้วหูน้ำออกแกง ขึ้นผ้าขึ้นพลมาพี่น้องเลย ป้าเปิดภาพมาพ่อพี่น้องเลย ตอนเช้าเนาะ ป้า ผู้น้ำท่วมทุกไงทุกหน้าอีกแล้วพ่อพี่น้องเลย เนื่องจากว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่เนาะพ่อพี่น้องพายุเข้าสปปลาวเมื่อคืนนี่พ่อพี่น้องเลย น้ำท่วมทุกไงทุกหน้าเนาะ ป้าเจ้าแจ้งหูแจ้งตาออกมาพ่อพี่น้องเลย น้ำท่วมทุกไงทุกหน้า อ๋อชิลินเบิดมือได้มือนี่พ่อพี่น้องเลย น้ำให้หน้าบักใหญ่ขนาดสูงก็ล้นเรือล้นขึ้นมาพ่อพี่น้องเลยผู้ มืดมากเลย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะว่าสิเป็นทั้งภายในหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงวันนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยมาพบมาซ้อซ่องสาวดวงมื้อนี้กะ บรรยากาศครึ้มผ้าครึ้มฝนคือเก่าพี่น้องเนาะน้ำออกแกงบัดนี้ครับพี่น้องเลย ตอนนี้สะดวกกำลัง ย่างออกหน้าเนาะฝนตกซะก่อน ได้พากันมาส้นอยู่เทียง ยังบ่ฮอดเถียงหน้าซ้ำพ่อพี่น้องเลย ป้าสิลินเบิดมือแล้วมื้อนี้พ่อพี่น้องเลยปลูกข้างพุ่นเนาะ น้ำท่วม ให้หน้าแล้วหูน้ำออกแกง ขึ้นผ้าขึ้นพลพ่อพี่น้องเลย เนื่องจากว่าตกมาหลายมื้อหลายวันเติบเนาะพี่น้องเนาะ เออเจอมืดสะโก้สะโก้ขึ้นมา โอ้ทางว่านกะ พายุเข้าพ่อพี่น้องเลยเมื่อคืนนี่แห้งแห้งเมื่อคืนเนาะผ้าเดือมผ้าดัง เดือมบันไดนั้นเข้าลูกแก้วเฮือนสะดวงอะเนาะลูกแก้วที่ว่าติดอยู่เฮือนแหละ เข้าในเฮือนผ้าเดือมผ้าดัง เออแต่ กำลังสิออกหน้าเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิฮอดเที่ยงก็ผลมาซะก่อน โอ้พากันส้นนั่ง <laughs> แถมยังบ่ได้เอาคันห่มมาอีกเนาะพี่น้อง บ่คิดว่าฝนสิตกก่อนเนาะ ว่าสิฮอดหน้าก่อนผัด ตกก่อนฝนกะ มืดแล้วพ่อแม่น้องไอ้พวก
ยัง
อืม
ยังไปยาจูน่ะ
น้องมันนี่ห้อมถามนี่ครับพี่ สิฮอดหน้าบ่
ไปไปถามไป
ไปไปถามนี่ มาไปป้าก่อนไหมนะสบายดีก่อน สบายดีก่อนสบายดี
สบายดี
เฮาซ่อนยังนี่เนี่ย
อาต้นฝน
สิฮอดหน้าบ่ เป็นยังคือบ่แข็ง
บอกอย่างเปียก
ยันเปียกมาดินน้ำคือดินซะ
อยากดิ่นนะ
เดี๋ยวกล้องคุณ
เบิ่งนี้น้ำเห็นบ่ นาน้องเชลน่ะ ขวมไปบ่ได้ซ้ำบาดนี่ ฝนตกกับพี่น้องเลยเบิ่งนี่ อ้ามืดมาดอกพี่น้องเองนี่ เราสิฮอดหน้ากับบ่ฮอดซ้ำเนาะฝนตกซะก่อน ป้าน้ำให้นี่กำลังสิเข้าไอ้นี่เนาะมึงเนี่ย ขนาบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแปลงก็ยังท่วมอยู่แต่เก่าเนี่ยโอ้ยคำเพิ่นบ่แปลงนี่ ลวดปานน้ำคลองแล้วเนาะขนาดแปลงก็ยังเบิ่งแนวพี่น้องเลย ผู้ของผู้น้องพี่น้องเนาะผู้ ป้าตะ ไม่แม่ไม่แม่ ผู้ข้างหลานสะดวงเล่นไปใช้น้ำน้ำสิพัดเพิ่นไปแด้ ไปเบิ่งน้ำบ่ เบิ่งมา
มาเนี่ยเว้ย
มึงเนี่ยแข้งพลนะมาเด้อ มาเบส้นเทียงเพิ่นก่อนเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดี
เป็นยังคือบ่แข้งไปรถ
โอ้หนาว
หนาวติบัดลำหน้าได้สะ
หนาวหน้าแค่นั้นใส่แค่อย่างแค่ต่าง
เฮ้ยตังติ
น้ำได้แล้วอยากเรียน
ส้นเทียงหน่อยก่อนเนาะพี่น้องใกล้สิฮอดเดี๋ยวผลมาก่อน
จะเรียนมาถักไปเหลือไว้
แห้งแต่แว่งผูแนวนะผู ยันตกดินเบิดมือเด้มื้อนี้เนาะ ใช่แข่งลำหน้าแข่งผลอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้วก็ยังลนยกหน้าสะดวงกะ หน้าเขาเจ้าก็แล้วเบิดเดี๋ยวนี้พ่อพี่น้องเอ้ย จนเขียวอมทุ่มเนาะคือว่าแหละสะดวงกะลำด่าเนาะพี่น้อง
มือ
อย่ากลัวน้ำมันบ่ได้รวดไปใส่
มันอาจเป็นแน่เนาะ
อ่า เนี่ย เอ้า ใช่ป่ะลุงมือเอาคมอ่ะ เมื่อวานนี่บ่คือมื้อไหน
โอ้พี่จะพ่อมากับเมื่อก็แต่สามโมงเช้า
เอามือ
บ่
เมื่อชักยาแม่มู
นี่ของมูได้ที่บอกไม่ห้ามเขียวไหม
เมื่อชักยาก็แต่สามโมงเช้าหาสิมาเนี่ยมานอนเฮือนเนี่ยกว้างนะ
ไปเหรอ
โอ้ ชักยา
ป่วยได้เนาะให้น้องกันเนาะคือพากันออกหน้าบัดนี้ย่างไปหน้าพุ่นแหละ
ผ้าเดือมไม่เอาคืน
น่าหิวหอดบ่ ป้าเอ้ยสบายเขานอนหน้าเมื่อคืนนี่ยันเคาะผ้าไว้ไง
นั่งอยู่แจเดียวขึ้นโอ้ยอารมณ์ชีกับเมื่อบ่มีโม่ว่ะ
จับผ้าเนาะ
ฉันฉันมาเฮานอนคืนนี้นะ ยันลงมาอยู่ทางอยู่แล้วแต่ขนาดลมเขาก็ยังญาติ
ลงมาตารางเจ้าอยู่แล้ว
ไปก็ว่าผลแห้งเนาะพี่น้องคืนนี้โอ้ยทางป่าเพิ่นนอนหน้าว่าพลึกว่าล่มบ่ แต่เก่าสะดวกนอนหน้าเนาะเมื่อคืนนี่สะดวกเมื่อ ป้ามึงเนี่ยรถรถอันประตูเนี่ย นั่นน่ะตู้เซลล์มึงเนี่ยผู้ห้องเนี่ย ขึ้นโพนนั่นพุ่นน่ะนี่แต่มีโพนเนาะ นี่แต่มีโพนหน้าอันปูวอง
มีคำมันลายเราหัดเสาไฟไว้ก็ได้แล้ว
โอ้พี่น้องเลย <laughs> นำออกแกงเดือล้นเนาะพี่น้องเนาะรถไถจนขึ้นนู่นพุ่นน่ะ ป้าพ่อพี่น้องเลยผู้
ได้ทุนบอกว่า
นำมาหลายหลายโอ้ได้เก็บมากระทุนหนึ่งอันนี้ มาแม่มาแม่ น้ำไหลพัดไปได้ โอ้พี่น้องเลยมืดบ่มืดเนาะมา เด้อ ป้าพ่อพี่น้องเลย น้ำออกคักปานยังบัดนี้พ่อพี่น้องเลย ป้ามืดจะโก้โก้ขึ้นมาเนอกแต่ย่านนี่เนาะ พายุเข้าสปปลาวแล้วบัดนี้ น้ำท่วมรถท่วมล่างแล้วพี่น้องเลยง้อควายโอ้ยตัดผ้ามาบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องหอดไห้หอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยป้าน้ำลายกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย ป้าเตอ ผู้น้ำจะขึ้นเทียง เล่าอะไรทางนี้เนาะพ่อพี่น้อง อ๋อออกลายกว่าเก่าปีนี้พ่อพี่น้องเลย สองปีแล้วน้องบ่เห็นน้ำออกลายป่านนี้ อ๋อเสียที่บ่มีโต่งเนาะใครมีโต่งได้กินปลานั่งปลาได้นี่ เซลลงดินน้ำเซล ใช้รถไถนะคือบ่เห็น ป้าพ่อพี่น้องเลย ฮอดไห้ฮอดหน้าเป็นที่ร้อยสะดวงกะ น้ำออกแกงหลายหลายบัดนี้หลายกว่าเก่าอีก โอ้ จะขึ้นฮอดตะกร้าเนาะพี่น้องผู้ ล่นนั้น คณะนี่แม่นขึ้นผู้ใดตีนเทียงผู้ใด โอ้พี่น้องไอ้คุ้ยแล้วก็จนมาใกล้ตะกร้าไอ้เทียงเนาะมันบ่มีหม่องผูก แน่ผลแห้งบ่คืนนี่ เจ้า ผลแห้งมาหามคืนนี่ฮะ โอ้ยันลมพัดเทียงไปแล้ววะเนาะ โอ้ผู้นั่งมกกินน้ำอยู่นี่ ก็เจียวกบบ่ เชียวหน่อยเห็นยังไงนะ โอ้เทียงบ่เบียกก็หรือ มันต้องแห้งว่าคืนนี่เชียว <laughs> ใส่ส่งขายาวโอ้พี่น้องเลย เหม็นแน่เนาะเดือมแห้งยับ เขานอนในห้องกินเปาะมานอกเลยห้าน้ำน้ำเปียกเบ้อมีแต่น้ำอัง อืม อ๋อกาเป็นกี่พะแค่นี่ บอกพี่น้องเลยยัง คันหนึ่งเนาะเนาะทำถ่วมนี่ก็เม่นเต็มตารางเทียงกูแล้ว ฮะ ผูกควายแล้วก็มาผูกไว้ตะหนาเทียงพี่น้องเลย พอน้ำออกลายเนาะ น้ำออกลาย ป้าผูกรถแล้วก็จนไว้อันโพ้นพี่น้องเลย รุ่นนี้ออกลายเดียวรุ่นนี้เนาะ ป้า หมากข้าวนี่ลายกว่าเก่าเนาะพี่น้อง ปีนี้น้ำมาท่วมเรื่อยปีนี้พี่น้องเลย โอ้เสียดายมีบ่สะดวกมันเนี่ยพี่น้องเนาะ อยากไหวไรยังไหวซ้ำพี่น้องเลย จนมันไง น้ำท่วมกัน เผื่อมันสิบกนี่ก็ มือหนึ่งสองมือพอแหละ ป้าผุนยังมืดขึ้นมาอยู่ สิเดียวแหละยังโจะน้ำโจะในอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ฝนก็โอ้ย ถือว่าดีอยู่ปีนี้พ่อพี่น้องเลย ป้าให้บักไงจะถ่วมเบิดนี่ผู้สิไปทางเทียงผู้ใดผู้ ถ้าว่าน้ำหัวใหญ่ออกนี่โอ้ยผู้พี่น้องเลยถ่วมเบิดแถวนูนตีนบ้านตีนบีนผู้เนาะ ผู้ ป้ารถเรากับผู้พี่น้องเลย จอดไปทางนู้นด้วยผู้เนาะผู้ มีแต่มีโพนเนาะไปรับหน้าใกล้อันแคมห้วย กับฝนตกแห้ง รถกับมาบ่ได้ บ่คิดว่าน้ำจะออกแกงเอาพี่น้อง อ้าว ท่วมแม่ท่วมคักจีดอ ปีนี้แมงจิโรโบหลายเนาะค่ะแมงจิโรหลายน้ำมากกว่าสินะว่าพี่น้องเลยเก็บแมงจิโรจากกระแตนเนาะ ป้าเสียงน้ำตูนเข้ามาจากขวดพี่น้อง โอ้ สิบได้ลำหน้าอีกแล้วมันนี่สะดวกเนาะ สิได้โจอีกแหละอยากไหว้ลายไหว้ซ้ำพอพี่น้องเลย น้ำกำลังเข่าตะกร้าอยู่สิลกกากะ จะมีโตงนั่งนี่โอ้ย คือที่ใดอะ เก็บป่าเลือกป่าพอพี่น้องเลยโตงก็ยังบ่แล้วเนาะได้ยินทางลุงเพิ่นว่าลำหน้าแล้วก็เช็ดโตงเพราะว่าโตงเก่าก็มีแล้วมันเพพอพี่น้องเลย คันนำหัวใหญ่ออกนี่โอ้เดียวไปปั่นน้ำคลองได้นี่ แต่ที่บ่มีโตงมีต้อนเนาะ มีโตงมีต้อนโอ้ยงามปูป่าลงนี่ซ้ำสกินพอพี่น้องเฮ็ดแห้งหยังไว้เนาะ โอ้น้ำเทียงอันนี้กะ คันถ่วมคันหน้าคันนั่นน่ะแม่นล้นเลยขึ้นตีนเทียงแล้วเลยพี่น้อง มืดครึ้มไม่เด้อเนาะ สมบัติเขาเจ้าข่าวอีกแล้ว เมื่อคืนนี้แห้งแห้งแท้แห้งบ่าพี่น้องเลยต้นไม้จนตอกแถวบ้านก็ล่มเจืออยู่เป็นต้นมากระทินมากระเสกกันแหละที่ว่าต้นที่ว่างามันอ่อนเนาะพี่น้องเลย หักเจืออยู่แถวบ้านพอ สิได้จุพากันดำให้ดำหน้าอีกแล้วเนาะผู้ใดอยู่หน้านู่นกะ น้ำกะสิบ่ท่วมเนาะถ้าแบบหน้าต่ำคือทางหน้าสะดวกกะ น้ำท่วมเรื่อยเนาะค่ะพี่น้อง เออผู้นำเข้าตะกร้าเรา บ่ได้ดกแล้วมื้อนี้กันเนาะ จนเว้นฮอดหางก้าบายก้าพี่น้องเลย ปลายก้ากับปลาลออยู่ กล้วยก็ดีแต่ เอามาผูกพี่เนาะสงสัยเราเอามาแต่เช้าคนนั้นนี่ ป้าเด้ออันนี้ก็สิเป็นห้องน้อยเนาะ ทางพุ่นก็สิเป็น หัวใหญ่หน่อยนึง ผู้ตัวใต้เพิ่นยังหัวใหญ่เอาพี่น้องเลย ป้าปวดน้ำ ท่วมยังมา นาสะดวกผัดอยู่ต่ำเนาะพี่น้อง น้ำมากเท่าไรถ่วมทุกเทือเด้ยเนาะ ก็ได้โจะลำให้ลำหน้าเรื่อย โอ้กาตั้งงามค่ะกิโลเป็นกีบเนาะ โหนี่ก็ล่นเข่าให้หน้า ตะกร้า ป้าทางเหนือพุ่นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าลำหน้าเขาเฮ็ดแยงขันโต้งเอาปลาเนาะพี่น้องเนาะ คือที่ได้ปลาได้กินมกปลา โอ้น้ำพ่อพี่น้องเลย ก้าคืองามแท้ก้านี่เป็นกีบคักอีดอก เดือมากอะไรจนคุ้งคิรินติ อ๋อพ่อพี่น้องใกล้สิเข้าแล้วนี่เนาะยัง เส้นเดียวพ่อพี่น้องเลยทำรถนี้ผู้ใดจำมันไป แคมเสียงแล้วผู้ใดนี่ เนี่ยมันไหลเข่าเลยตั้งเป่งเข่าเป่งออกเลยเนาะ อืม เนี่ยมืดขึ้นมาอีกแล้วผู้ จะตกอีกรอบนี่แห้งรอบนี้ชั่วโมงหนึ่งเลยถ่วมเบิด ไปเข่าไปน้ำโมเห็นนะ ถ่วมเรื่อยปีนี้ ผูกขัวกับพ่อพี่น้องจนบุเห็นนั่นเลยเนาะ จนเห็นขอนไม้เลยนี่ เหลือแต่ห้าวมันเนาะ ขัวห้องน้อย ป้าตึกจะรุ่งเนาะพี่น้องเนาะทั้งเฒ่าแม่สะดวงนี่โอ้ยเพิ่นสิพามาแต่บ้านมาตึกป่าทั้งเฒ่าแม่สะดวงกันเนาะมันปวดตึกจะรุ่งอยู่ แต่เก่าน้ำมากเลยสินะโอ้เก็บแมงกิโลตะกะแตนพ่อพี่น้อง คือว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยอยากมีเนาะ แต่ข้าวสะดวงยังน้อยฮะ เก็บแมงกะแตนกิโลหลัดเอามันมา ตามปลาเข่าปลาน้ำ สะดวงก็สิไต่ครัวหน่อยนี่แหละเนาะ ปลาลำเดียวมือว่านี่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยในข้าวเจ้าเนาะผัดก้าน้อยแล่ผัดฝนตกมาน้ำออกแกงผัดถ่วมซ้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเห็นปลายปลาลออยู่ ผัดก้าผัดก้าน้อยเนาะผู้ เป่งกับโบตกพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันไดเข้ามานำเนาะ อ้าเจ้า ขนาดตกอีกปแรงนี่ เปื่อยเน่าบ่เลยเข่าสะดวงให้นี่เพราะว่าก้าที่ว่าเฮาลำกะ มันเป็นก้าน้อยก้าอ่อนแน่เนาะพี่น้องก้าก่อเจ้า เปื่อยถ่วมบ่เลยนี่ บ่มีหม่องเป่งลงเนาะเป่งบ่ตกให้นี่ ว้าจนล้นห้วยพ่อพี่น้องน้ำนะ จนล้นมาพังเพิ่นนี่เนาะนูนบ่นูนกับพวกนี้ น้ำออกลายดอรุ่นนี่เนาะรอบนี้ เออเตอ ป่าเขาหน้าสะดวกทั้งนี้แม่นไปทางไปเบิดเลยนี่ มาเป็นห้องไปเนาะ แห้งแค่มอง โหทางปลาเข้าไปได้โห เพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะพี่น้อง คันนาก็เขียกขาดแน่เลยนะ เพราะว่า มันออกมาแต่ห่วยพู ป้างูนี่ก็สิตกเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มขึ้นมาเนาะ สิบ่ได้ลำหน้าอีกแล้วมื้อนี้สิได้โจะเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าฝนแห้งเมื่อคืนเนาะจนน้ำออกแกง จนเลือดเรือจงไห้ทงหน้าพ่อพี่น้อง ทางสะดวงก็สิบ่ได้ดำแล้วมื้อนี้ก็สิได้โจะพ่อพี่น้องเอ้ย สิแล้วก็ยังซ่าเข่ากว่าเก่าเนาะผู้คืมมาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือสิตกเบิดมื้อเบิดเว้นเนาะพี่น้อง มึงแน่เดือนกุมท้องผ้าท้องมีดนะ แบบบ่มีเห็นตะเวนเลยมื้อนี้พ่อพี่น้อง ป้าเตอ มืดครึ้มขึ้นมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็ทางต้นเขาต้นน้ำอยู่ ตอนนี้ก็เป็นพลอยเม็ดแยะลงมาเนาะพี่น้อง โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อเนาะสะดวงก็ได้มารีวิวทงไห้ทงหน้าน้ำออกแกงถ่วมให้เบิ่งเนาะ ก็เนื่องจากว่าสะดวกก็เซโจลำให้ลำหน้าอีกแล้วเนาะ พายุเข้าสปปลาวเมื่อคืนพ่อพี่น้องเอ้ย แห้งแท้แห้งบ่าได้เมื่อคืนนี่ ต้นไม้ต้นตอกก็หักเป็นเจืออยู่ทง ในทงนาอยู่บ้านกันเนาะ ผ้าเดือมผ้าลังลงมา มีแต่ควายสะดวงกับมีอันทางนู้นนะพ่อพี่น้องเนาะพอได้ให้กินหญ้าเล่มแน่คันว่าน้ำห้วยใหญ่ออกนี่โอ้อยู่บ่ได้แถวนี่พ่อพี่น้องเลย ท่วมเนาะพี่น้องเนาะ สองปีได้ละน้ำห้วยใหญ่บ่ออกเนาะเพราะว่าปีนี้ก็ ก็แห้งหลายอยู่พ่อพี่น้องเลยมันออกห้วยน้อยเนาะถ้ามาห้วยใหญ่ออกนี่โอ้ยอยู่บ่ได้แถบงัวควายก็ต้องได้คุบเมื่อว่านพ่อพี่น้องเลย โดยสำหรับคลิปนี้ก็สะดวกก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ไปพบพ้อกันในคลิปหน้า ก่อนอื่นก็ ขอบคุญขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะว่า ทั้งภายในหรือต่างประเทศเนาะทั้งฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ ก็ขอขอบคุญขอบคุณนำหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสะดวกจากต้นจนจบกะในใดก็ ฝากเขากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าสะดวกว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ใดก็ได้กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกแน่เนาะไปพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะบ๊ายบาย